หลายคนทักมาสอบถามครูตั๋งบอกให้แนะนำเกี่ยวกับปั๊มลมพกพาหน่อยนะครับ จริงๆปั๊มลมพกพาแบบนี้เหมาะกับรถที่ใช้งานลมยางธรรมดานะครับ ลมยางไนโตรเจนไม่สามารถเติมได้ต้องไปเติมที่ร้านเท่านั้นนะครับ และปัจจุบันเป็นที่นิยมกันอย่างมาก เพราะว่าเอาไว้เติมกันเองที่บ้านนะครับ เติมรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยาน หรือไม่ต้องไปเติมตามปั๊มอยู่นะครับ และเวลาฉุกเฉินที่รถเกิดยางอ่อนยางซึมนะครับ สามารถเติมเบื้องต้นด้วยตัวเองก่อนแล้วขับรถไปที่ร้านยาง โดยที่ล้อแม็กจะไม่เกิดความเสียหายนะครับ ซึ่งตัวที่ครูตั๋งใช้อยู่ตัวนี้นะครับ จะเป็นของ Bosch Easy Pump วิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ แค่เราเปิดเครื่องแบบนี้นะครับ มันจะเป็นระบบแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ชาร์จไฟด้วยระบบ Type C นะครับ และมันจะมีหัวแบบนี้นะครับ เราแค่ต่อหัวตัวนี้นะครับ เข้ากับล้อยางนะครับ ถอดจุกยางของเราก็จะแสดงนะครับ ตัวล่างจะเป็นลมปัจจุบันนะครับ ตัวด้านบนจะเป็นค่าที่เราตั้งไว้ สมมุติเราตั้ง 35 36 ก็ได้นะครับ 35 ก็ได้ แล้วจากนั้นเรากดเติมได้เลยนะครับ เมื่อเต็มมันจะตัดการทำงานอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวมอเตอร์ร้อนนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์อย่างดีของ Bosch นะครับ ไว้เติมพวกสระนะครับ ยางต่างๆนะครับ ตัวนี้ไว้เติมพวกลมลูกบอลต่างๆ ได้เรียกได้ว่าตัวเดียวนะครับ ให้มาครบเลยนะครับ หัวแปลงเติมลมต่างๆนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายพกพาง่ายนะครับ มีหัวชาร์จนะครับเป็น Type C แบบนี้ ปัจจุบันนะครับก็มีอยู่หลายยี่ห้อนะครับ แต่ว่าครูตั๋งเนี่ยจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราถือว่าเราซื้อครั้งเดียวนะครับ ใช้งานได้นานๆนะครับ ดีกว่านะครับ